โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมมาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมโอ้โหวันนี้นะครับผมจริงๆเล่นมานานมากแล้วนะครับผมเล่นจนมือถือระเบิดไปเครื่องหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครที่เราได้ฟรีมานะครับผมก็คือได้มาในช่วงที่เขาเปิดการันตีเนาะกาชานั่นเองนะครับผมพี่ไม่ได้ได้ชายนะแต่ว่าได้ Diluc มาแทนนะครับผมซึ่งพี่ก็อยากได้มากๆนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปขอไปดูอ่าของในตัวกันก่อนนะครับผมตอนนี้เราอ่ามีเลเวลอยู่ที่แปดสิบนะครับผมนี่เลยนะครับผม status ตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมพลังชีวิตก็จะสูงนิดนึงนะครับผมไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็น artifact นะครับผมส่วนพลังโจมตีของพี่น้อยมากนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ป้องกันน้อยมากนะครับแล้วก็อัตราคีเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ครึ่งหนึ่งนะครับผมส่วนความแรงคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า นะครับผมแล้วก็การฟื้นฟูพลังงานเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็โบนัสความเสียหายไฟนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปด นะครับผมแล้วก็ต้านไฟจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันบ้างนะครับผมอาวุธที่พี่เลือกใช้นะครับผมจะเป็นอาวุธของทางด้าน บี พี นะครับผมนี่เลยนะครับโจมตีพื้นฐานนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็อัตราคีนะครับแล้วก็อ่า option ก็จะเขาเรียกอะไรนะคือจริงๆมันมันไม่ควรใส่หรอกเนาะแต่มันไม่มีนะครับผมจริงๆมันก็มีแหละแต่ว่าอ่าใส่ของตัวเอ่อ prototype ก็ได้นะจริงๆแต่ว่าเออ prototype เนี่ยเราใส่ให้โนเอลไปแล้วนะครับผมก็คือไม่มีดาบป้องกันเนาะก็เลยใส่ prototype ให้โนเอลไปนะครับผมโอเคอาวุธก็แค่นี้แหละนะครับพี่ไม่ได้มาแนะนำนะแต่ว่าจะมารีวิวนะครับผมว่าระหว่างที่เราเล่นไปเนี่ยเราเล่นไปถึงไหนนะครับผมส่วนกลุ่มดาวเดี๋ยวพี่ข้าม artifact ก่อนนะครับผมเดี๋ยว artifact เนี่ยจะลงลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ากลุ่มดาวของพี่เนี่ยคือศูนย์นะคือไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆนะครับผมก็คือเปิดได้ฟรีๆจริงๆการันตีจริงๆนะครับผมไม่มีนะครับไม่ได้อัพด้วย แล้วก็พรสวรรค์นะครับผมพรสวรรค์นี่ก็เพิ่งอัพมานะครับผมก็ยังไม่ได้เต็มที่เหมือนกันอันนี้ก็ยังเวลห้าอยู่เลยเนาะตีธรรมดาเนาะ แล้วก็ skill แรกนะครับผมก็ยังเวลหกอยู่นะครับผมแล้วก็ ulti ulti เราก็เวลเจ็ดแล้วนะครับผมอัพมาขั้นหนึ่งแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ artifact ก่อนนะครับผม artifact เนี่ย เอ่อรู้สึกว่าจะหาไม่ครบนะ ยังขาดอยู่ชิ้นหนึ่งนะผมยังม่วงอยู่เนาะแต่ว่ามันก็หาไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาชิ้นแรกครับผมเป็นดอกไม้นะครับอันนี้คือข้างบนมันบวก เขาเรียกอะไรอ่ะบวกตายตัวอยู่แล้วนะครับผมเป็นพลังชีวิตเนาะ ก็จะบวกโจมตีนะครับผมอัตราคลินะครับแล้วก็พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ความแรงคลินะครับ อันที่สองก็จะเป็นทางด้านขนนกนะครับผมขนนกก็จะเป็นโจมตีนะครับผมฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็จริงๆมันไม่ควรมีป้องกันนะจริงๆ ก็กล่าวว่าจะให้ตัว Diluc เนี่ย เป็นสายโจมตีแบบแรงๆไปเลยนะครับผมหรือว่า ดี พี เอส นั่นเองคือแบบ burst damage ให้มันสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับผมแต่มันหาได้แค่นี้จริงๆนะครับลงมา อ่าราวๆสองอาทิตย์แล้วนะครับผมสองสัปดาห์นะครับลงวันหนึ่งก็ยี่สิบรอบก่อนเลยนะ วันหนึ่งก็แบบเยอะมากๆนะครับโอ้แต่ว่ามันหาออฟที่แบบ ยากมากๆนะมัน จริงๆเนี่ยดูอย่างนี้ดิ โอ้ออกมาดูดิโอ้โห คือมันออกมาแล้วแบบ มันหดหู่อ่ะเห็นแล้วแบบโอ้ โอ้เลย ไหนจะมาลุ้นตอนบวกธาตุอีกนะโอ้โหลุ้นขี้แตกเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในกาซายบ้างนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็ จริงๆอ่ะไม่ได้กะจะเอาโจมตีนะครับผมจริงๆแล้วกะจะหา เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อัตราคลินะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผม จริงๆตอนแรกก็จะใช้ฟื้นฟูพลังงานนะแต่ว่า นึกๆไปโจมตีเราน้อยมากนะครับผมโจมตีเราน้อยก็เลยใส่โจมตีไปก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับฟื้นฟูพลังงานเดี๋ยวเราก็อาจจะทำด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะครับโอเค ต่อไปครับผมแก้วแก้วเนี่ยสำคัญมากๆนะครับคือ มัน เขาเรียกยังไงอ่ะมัน คืออย่างแรกเนี่ยมันหาก็ยากแล้ว ไม่พอไม่พอนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะหายากแล้วไม่พอ ยังต้องมาหาออฟด้านบนเป็นความเสียหายไฟอีกนะครับผมคือมันมันยากมากๆเลยมัน บ้าที่สุดอะมันคือมันไม่ไม่เคยยากหาอะไรยากขนาดนี้นะครับผมหามาสองอาทิตย์ก็ไม่เคยเจอสักชิ้นหนึ่งเลยเพิ่งมาเจอชิ้นแรกเนี่ยชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวอะเป็นสีม่วง ที่เหลือคือไม่เจออะไรเลยนะครับผมบางอันก็บอกออกโบนัสลมบ้างออกโบนัสน้ำบ้างโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยจะออกทำไมคือมันมันสุ่มเยอะมากครับชิ้นนี้คือแบบ ก็ว่าชิ้นแก้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับคนที่หานะ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ว่ามัน มันน่าจะเป็นชิ้นเดียวที่ถ้าจะหาอย่างนี้จริงๆนะเป็นเซตไฟอย่างนี้แล้วต้องหาโบนัสความเสียหายไฟด้วยนี่ก็ว่าน่าจะเป็นเดือนเลยอะ แล้ววันหนึ่งน่าจะแบบน่าจะเยอะอะลงเยอะด้วยอะนะครับผมโอเคนะครับผมมาชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นหมวกนะครับก็จะเป็นความแรงคีเลยนะครับผมเน้นเน้นเน้นเลยนะครับผมความแรงคีนะครับแล้วก็ ออฟก็จะประมาณนี้นะครับผมจริงๆอยากได้ออฟที่สวยกว่านี้นะก็จะมี อ่าพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็อัตราคีนะครับเป็นโจมตีธรรมดากับบวกเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ ฟื้นฟูด้วยถ้าถ้ามีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม คือถ้ามีอันล่างเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันจะดีนะครับผมแต่ว่าข้างบนมันไม่สวยนะครับ นี่อันนี้ก็ ก็คือมันไม่มีอัตราคีนะแต่มันมีชำนาญธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์ตีโชว์ด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะตีด้วย damage ตัวเดียวนะครับโดยที่เราจะไม่ผสม ธาตุไหนเลยนะเดี๋ยวให้ไปตีธรรมดาก่อน แป๊บหนึ่ง ตีมอนธรรมดาเนาะ มอนอยู่นะอ๋อมีอยู่นะครับผมโอเคเราจะตีธรรมดานะครับผม เราจะมาดูกันว่า เท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ ก็คีประมาณสี่พัน สามสี่พันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตีไม่ไม่ค่อยแรงมากนะ ก็ว่าตีไม่ค่อยแรงมากนะครับ อันนี้คือตีธรรมดานะครับผม ลืมไปขึ้นไม่ได้ น่าจะทีเดียวตายนะ โอเค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองให้ skill เป็น skill อันแรกนะครับ skill E นะครับผม มา come on อันดับแรกครับถึงทีห้าพันนะครับผม นิ่มๆไป อ่าเดี๋ยวดูดูอีกรอบนึงดูอีกรอบนึง รอมันรีรี cooldown ก่อน อ่าประมาณห้าพันนะครับผมราวๆห้าพันทีสองครับ อ่าทีสองไม่ติดเดี๋ยวมัน cooldown เร็วเกิน โอเคเดี๋ยวเราวนก่อนให้ไฟมันหายด้วย โอเคไฟหายยัง ยังไม่หายนะ เดี๋ยวเราจะตี เฮ้ยไม่หายแล้วแหละสองทีเลยนะหนึ่งนะครับผม อุ้ยสองเบ้า ไปสามเลยแล้วกัน เราลาวเจ็ดพันนะครับผม เจ็ดพันนะ หนึ่ง สองเอาไม่ติดคี อ่าโอเค ก็ ติดคีก็น่าจะประมาณสี่ น่าจะห้าหกพันนะครับทีที่สองเนาะก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวส่วน skill ulti เนี่ยเราไปขอขอหามอนก่อนนะแป๊บนึงนะ เราจะไปหา monster ก่อนนะครับผม โอเคเราเจอมอนแล้วมากับฝนด้วยนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ulti ชุดเดียวเลยแล้วกันนะไปครับผม สามพันปะ มันติดมันติดไอ้นี่ด้วยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะละลายด้วยอ่ะเห็นไหมมันติดละลายมันก็เลยแรงนะครับผมคือมันติดธาตุด้วยไง จริงๆไม่อยากให้มองดูที่มันติดธาตุนะแต่ว่าเกมมันผสมธาตุอยู่แล้วอะ ก็มันก็มันจะแรงอยู่แล้วไง ประเด็นคือมันฝนมันตกด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมว่าเรา คือยังไงอ่ะมันมันมันก็แรงนะแต่มัน มันก็ไม่ได้ฉีกแบบเยอะนะครับผมเพราะว่าตัว Diluc อะได้ยินข่าวว่ามัน มันโดน nerf ไปนะครับคือ โดน nerf ให้แบบกากกากกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามัน มัน ช่วง patch ที่มันมาล่าสุดนะ น่าจะโดน nerf ไปนะครับผม ก็แรงอยู่นะ แต่ว่า artifact มันจะหายากนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ตีง่ายๆ อันนี้สายฟรีจริงๆนะ คือแบบ ไม่ ถ้าพูดถึงตามแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าตามที่เล่นจริงๆอะครับผม เนี่ยสายฟรี สบายเลยอะดูนะ เล็ง ตรง ไปเลยจังหวะนี้ ทีหนึ่ง สอง เห็นไหม ง่ายไหม คือไม่ได้เอาตัวอื่นมาแบบ คอมโบด้วยเลย ไม่ใช่ก็คือจริงๆมันมันก็แพ้ไฟอยู่แล้วนะครับผม ถ้าไปสู้กับบอสตัวอื่นถามว่าสู้ได้ไหม สำหรับ Diluc สู้ได้สบายๆนะ แต่แต่จะไม่สู้สู้ธาตุไฟไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมก็จะเอาธาตุอื่นไป ส่วนมากถ้าใครแบบเล่นตัวไหนนะครับที่เป็นเมนหลักอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม จริงๆก็เล่นได้นะครับคือมันแรงอยู่แล้วเนาะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนเขาก็อาจจะไม่ได้ Diluc ทุกคนนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับแต่อันนี้มาบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นนะครับผมอืมชอบเล่นที่แบบว่าตัวแบบเป็นเมนห้าดาวนะครับ ก็จะทำบอกไว้ก่อนว่าจะทำใจไว้อย่างหนึ่งก็คือกลุ่มดาวนะครับผม คือมันจริงๆมันก็สำคัญนะแต่ว่า อืมถ้าเราเล่นไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage อะไรมากมายพี่ว่ามันก็แค่นี้ก็ถือว่ายังอยู่ได้นะ ก็ยังก็ยังถือว่าแบบพึ่งได้อยู่นะครับผม โอเคนะครับผมไปดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้ามันมีประโยชน์กับคนอื่นก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมารีวิวคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวลิซ่าดีกว่าเนาะ โอเคบ๊ายบายจ้ะ